ทำไมเจ้าถึงอยากล่า เพราะพวกเจ้าทุกคนคิดว่าข้าทำไม่ได้ ข้าเห็นสัญญาณบนท้องฟ้า ข้าพร้อมแล้ว
Maoi. Nita.
ผลงานจากผู้กำกับเทนคอปเปอร์ฟิลด์เลน
ข้างนอกนั้นมีอะไรสักอย่าง ข้าจะไปด้วย
ไม่ได้
ข้าพยายามปกป้องเจ้านะ
ปกป้องข้าจากอะไรล่ะ พวกเขาล่าเพื่อชีวิต ได้เวลาแล้ว มันมีชีวิตเพื่อออกล่า5 สิงหาคมนี้
มันรู้วิธีล่า ข้ารู้วิธีรอด ตัวอะไรก็ตามที่ทำสิ่งนี้ ข้าจะฆ่ามัน
Play.